โอเคค่ะ หลังจากเราได้จัดการกับส้งติงของอันนาไปแล้วนะคะ แล้วก็จัดการกับหนังหน้าของเอลซ่าบ้าง Elsa At Spa นะคะ มีใน ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แปด ดอท คอม เท่านั้น ไม่ใช่ นะ โอ้อันนา เธอเอาหน้าเธอไปทำอะไรมาเนี่ย แล้วฉันต้องทำอะไรให้เธอบ้างนะ เช็ดหน้าเหรอ อ๋อ ต้องมาร์กหน้าก่อนเหรอ มันคืออะไร ชีวิตนี้ฉันก็ไม่เคยทำสปามาก่อนนะคะ และไอ้เครื่องพวกนี้หยิบไม่ได้เลย หยิบได้แต่อันนี้อันเดียวนะคะ อืม ก็ไม่เห็น ก็เหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วต้องทำไงต่อวะ หรือว่าต้องทำหลายๆรอบ เมื่อไหร่ เอ๊ะ เอลซ่า ทำไมอีพวกจุดๆบนหน้าเธอมันไม่หายไปวะ อ๋อ นี่ไง คืออะไรวะ ที่บีบสิวเหรอ ไม่รู้จักว่ะ เราอาจจะเซยก็ได้นะคะ ก็อย่าว่าเรา แต่ว่า เราไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มานมากเลยจริงๆ โอ้ ตายแล้ว แล้วนี่อะไรวะ อะไรอะ คีบขนคิ้ว ออกเหรอ เอ้ย คีบยากจังเว้ย สายตาไม่ได้ดีเหมือนเด็กๆแล้วนะเฮ้ย นี่อะไรวะ ตรงไหน โอ้ นี่ทาอะไร นี่ทาอะไรลงไปบนหน้าบ้างเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ นี่แค่การทำสปา แล้วก็ต้องทาอีกรอบแน่ๆเลยนี่ไง อุ้ยคราวนี้สีขี้ เอ้ย ทาใต้ตาด้วยเยด อะไรอะ เป่า เป่าหน้านะคะ หน้ามี มีสีเข้มขึ้นด้วย อุ้ย นม <laughs> หลอกหลอกยังไงอะ เทราดหัว อ๋อ โอเค ลาดหลังแล้วก็ไงอะ อืม ทาให้ทั่วหลังแล้วก็ล้างนะคะ ชีวิตนี้มีแค่นี้อะค่ะ โอเค น้ำเขียวนะคะ จาน เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ น้ำม่วง อืม มันจะไหลน้ำขึ้นไปแล้วนะ นี่มันสปาหรือว่าทำอะไรเนี่ยฮะ นี่อะไรเนี่ย ลูกอมเหรอ มีการต้องปล่อยเวลาให้ทิ้งไว้ด้วยนะคะ อันน่ะ โอ้ ตายแล้วมีแต่งตัวด้วย เปลี่ยนทรงผมได้ด้วยอีกต่างหาก อ๋อ เราชอบทรงนี้นะคะ เอาสร้อยอันไหนดี อืม อลังอลังค่ะ ต่างหู อุ้ย เอ้ย สีเขียวอันนั้น สีเขียว เออ ชุด ชุด ชุดนางอลังมาก <laughs> เราค่อนข้างที่จะชอบชุดนี้นะคะ อันนี้เครื่องประดับผม อืม อื ม นี้ดีกว่าอันใหญ่ดี ทรงติ่งเป็น สีเหลืองดีกว่าอ่ากระเป๋ากระเป๋า <laughs> อย่างกับถุงใส่อะไรทุกอย่าง โชว์ โชว์อะไรอะโชว์ตัวเหรอโอเคนะคะ ในที่สุดก็จบแล้ว <laughs> เล่นเรารู้สึกเหมือนตัวเอง <laughs> แก่ลงไปอีกสิบปีนะคะ <laughs> ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเหมือนได้ย้อนเวลาไปตอนเด็กๆ แต่พูดตามตรงนะตอนเด็กๆ ฉันก็ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ทนดู <laughs> โอ้ยรับไม่ได้อ่ะ